Var det fint når jeg
Mamma.
tok litt mere?
Pynte juletreet, da.
Det er lenge til.
Hvor lenge blir det, da?
สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสะพ้ยไวกิ้งค่ะ กลับมาทักทายกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นสัปดาห์แรกนะคะ ของการเริ่มต้นเทศกาลคริสต์มาสนั่นเองค่ะ วันนี้พวกเราก็ตกแต่งบ้านเพื่อต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสนั่นเองค่ะเนาะก็ตกแต่งหน้าต่างเอ่ยอะไรเอ่ยแล้วก็เอาพวกเครื่องถ้วยชามอะไรมาล้างเตรียมไว้เนาะสำหรับเทศกาลคริสต์มาสที่กำลังจะมาถึงเนาะนี่ก็เอาของลงมาจากห้องใต้หลังคานะคะ ก็จะเป็นพวกถ้วยจานแก้วแล้วก็ตกแต่งบ้านค่ะนะคะสำหรับวันนี้เนาะเดี๋ยวแม่นุชจะเก็บบรรยากาศมาฝากนะคะสำหรับเรื่องของ การตกแต่งต้นคริสต์มาสนั้นนะคะ บ้านเราจะทำสัปดาห์สุดท้ายหรือว่า 7 วันสุดท้ายก่อนถึงวันคริสต์มาสนะคะ วันนี้ก็จะเป็นพวกเตรียมข้าวของเตรียมอะไรพวกนี้ค่ะไว้เนาะแล้วก็ตกแต่งบ้าน เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันค่ะ ไปค่ะ นี่ค่ะ ข้างบนนี้ก็จะเป็นห้องใต้หลังคาเนาะที่ใช้สำหรับเก็บของที่ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ก็จะเก็บไว้บนนี้เนาะเดี๋ยวคุณสามีก็จะ ทยอยเอาของลงมานะคะ ของตกแต่งสำหรับเทศกาลคริสต์มาสนะคะ เราจะเก็บไว้บนนี้ค่ะนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นของตกแต่งบ้านที่เก็บลงกล่องไปก่อนนะคะ รอหลังเทศกาลคริสต์มาสเนาะถึงจะเอาออกมาค่ะนะคะ นี่ในส่วนตรงนี้2กล่องนี้ก็จะเป็นกล่องของตกแต่งเทศกาลคริสต์มาสเนาะที่ยกลงมาจากห้องใต้หลังคานะคะ แล้วก็เป็นพวกไฟเอ่ยอะไรเอ่ยเนาะสัปดาห์แรกก็จะวุ่นวายวุ่นวายบ้านรกนะคะ เก็บของ ที่ไม่เกี่ยวกับเทศกาลคริสต์มาสลงกล่องเอาของเทศกาลคริสต์มาสออกมาค่ะ ประมาณนี้เนาะ Hi มาสิ Hi How how เด็กๆก็จะสนุกกันค่ะอเล็กซานดรา say hi สองสาวก็จะช่วยกันค่ะ ตอนนี้ก็บ้านก็วุ่นวายวุ่นวายอย่างรกๆอยู่นะคะ ยังไม่ค่อยเรียบร้อยนี่ หน้าต่างผ้าห่มเอ่ยหมอนอะไรเอ่ย ก็เพิ่งจะยกลงมาค่ะ เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จเนาะว่าจะออกมาสวยแค่ไหนนะคะ เริ่มเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ที่บ้านเราก็มีความเป็นบรรยากาศคริสต์มาสเนาะนี่ค่ะนะคะ ให้ดูที่หน้าต่างฝั่งนี้ค่ะนะคะ นี่ แต่ไม่รู้จะอยู่ในสภาพนี้ได้กี่วันนะคะ เพราะว่า บ้านเรามีเด็กเล็กเนาะ มุมนี้ค่ะ มุมเตาผิงนะคะ ก็จะเป็นครอบครัวซานตาคลอสนะคะ ประมาณนี้ค่ะนะคะ มนุษย์พาออกมาติดไฟข้างนอกค่ะ ก็อย่างที่มนุษย์บอกเนาะว่าเสาร์นี้นะคะ ก็เป็นสัปดาห์เริ่มแรกของคริสต์มาสเนาะ หลายๆบ้านก็จะนี่บ้านของเพื่อนบ้านค่ะ หลายๆบ้านก็จะเริ่มติดไฟประดับประดาวันนี้เป็นวันแรกค่ะ นี่บรรยากาศตอนนี้นะคะ 5 โมงเย็นค่ะ แต่ว่ามืดมาก นี่ตัดภาพมาที่บ้านเรานะคะ นี่กำลังเริ่มติดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นระเบียงข้างล่างนะคะ เริ่มติดไฟเริ่มตกแต่งทำในบ้านเสร็จแล้วก็ ออกมาทำข้างนอกค่ะนะคะ นี่ หลายๆบ้านค่ะ ก็จะเริ่มวันนี้วันแรกที่จะ ตกแต่งนะคะ ตกแต่งบรรยากาศ ตกแต่งคริสต์มาสในบ้านเนาะ ส่วนต้นคริสต์มาสก็จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายก่อนถึงคริสต์มาสนะคะ ติดไฟค่ะ นี่ มนุษย์มาถ่ายหน้าบ้านให้ดูค่ะ หน้าบ้านแล้วก็ตัดขึ้นไปบน หน้าต่างครัวค่ะนะคะ นี่บรรยากาศตอนนี้ 5 โมงเย็นนะคะ แต่ว่ามืดมากแล้วก็อากาศหนาว เดี๋ยวมนุษย์จะถ่ายให้ดูเวลาเดินต้องระวังนะคะ อากาศวันนี้-1ค่ะ เห็นไหมคะ น้ำแข็งเกาะตามพื้นเกาะตามหญ้านะคะ พาออกมาดูไฟตรงระเบียงข้างบนจ้า นี่หนาวมากนะคะ ตอนนี้อากาศ-1ก็จะประมาณนี้ต้องเดินระวังนะคะ เพราะว่าพื้นระเบียงเป็นน้ำแข็งค่ะ เนี่ยคือน้ำแข็งหมดเลย มนุษย์พาออกมาดูไฟค่ะ นี่ติดไฟที่ระเบียงเสร็จแล้วนะคะ บรรยากาศตอนนี้มืดมาก 5 โมงเย็นนะคะ ติดไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ คาดว่าอีกวัน2วัน หิมะน่าจะลงมาหนักเหมือนกัน เพราะว่าช่วงนี้ก็มีลงมาบ้าง แต่ก็แป๊บๆก็ละลายไปหมดนะคะ ประมาณนี้เนาะ มนุษย์เก็บบรรยากาศให้ดูค่ะ หลายๆบ้านก็เริ่ม ติดไฟคริสต์มาสอะไรกันแล้วนะคะ นี่บ้านของเพื่อนบ้านเนาะ อากาศดีก็จะหนาวค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่ เวลาเดินต้องคอยระวังนะคะ ประมาณนี้จ้า มนุษย์เก็บบรรยากาศมาฝากเนาะ มาดูมุมนี้กันค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะส่วนสำหรับวันพรุ่งนี้แม่นุชนะคะจะพาไปเที่ยวตลาดนัดคริสต์มาสค่ะ ขายสินค้าพื้นเมืองเนาะหรือว่าคริสต์มาส market นั่นเองจ้านะคะ ยังไงคลิปนี้นะคะแม่นุชก็ฝากไว้เลยก็แล้วกันเนาะสำหรับช่องคุณแม่ขาชาแนลแวะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมแนะนำติชม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งกริ๊งๆให้แม่นุชนะคะสำหรับคลิปนี้ล่ำลากันไปเพียงเท่านี้ค่ะ bye ค่ะ bye.